ฮัลโหลกลับมากับเรากันอีกแล้วนะคะในช่อง ZEPETO Pinky Channel วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทุกคนในเรื่องของทำยังไงให้เราพูดได้ใน ZEPETO นะคะ อย่างแรกเลย ให้ทุกคนมาอยู่หน้าหลักก่อนได้เลย แล้วให้ทุกคนกดไปที่สร้างนะคะ สร้างนะ แล้วให้ทุกคนกดไปที่กล้องนะ ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ แล้วมันก็จะทำท่าตามเราที่เราทำเลยนะคะ ท่ายิ้มอะไรมันก็จะทำตามนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ โอเค คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย